สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกันแล้วนะคะกับช่อง Jannie's Territory Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองที่จะจะมาสอนพูดภาษาถิ่นใต้แบบชาวภูเก็ตให้ฟังกันนะคะสำหรับ อี พี แรกนะคะจะลงไปแล้วนะคะเป็นบทสนทนาแบบภาษาถิ่นของชาวภูเก็ตแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่อยากลองฟังนะคะก็ไปลองฟังกันดูได้นะคะเป็นบทสนทนาเนาะแต่สำหรับ อี พี เนี้ยก็จะค่อนข้างพิเศษนิดนึงเพราะว่าแจนจะมาสอนพูดภาษาถิ่นใต้แบบชาวภูเก็ตนะคะซึ่งจะเป็นคำศัพท์แบบคำๆไปนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยมีโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตนะคะก็จะลองเอาไปพูดดูก็ไม่เสียหายนะคะรับรองว่าใช้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและถ้าคุณพูดกับคนใต้ที่เป็นคนภูเก็ตแท้ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเข้าใจคุณแน่นอนค่ะ เอ๊ะแต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วภาษาถิ่นใต้ของชาวภูเก็ตนะคะกับภาษาถิ่นใต้ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะก็ต้องเท้าความไปว่าภูเก็ตนะคะบรรพบุรุษของเรานะคะก็จะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะซึ่งก็จะเป็นคนจีนจากมณฑล hokkien นะคะเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาถิ่นใต้ของชาวภูเก็ตนะคะจึงเป็นการใช้ภาษาใต้ที่ปนกับภาษาจีน hokkien นะคะหรือจีนที่มณฑลฝูเจี้ยนในประเทศจีนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจภาษาถิ่นใต้ที่เป็นภาษาถิ่นใต้ของชาวภูเก็ตแท้ๆเนี่ยนะคะนอกจากคุณจะเอาไปใช้ที่ภูเก็ตได้แล้วนะคะบางคำศัพท์นะคะถ้าคุณไปเที่ยวที่จีนนะคะโดยเฉพาะที่มณฑล hokkien นะคะหรือมณฑลฝูเจี้ยนในแผ่นดินใหญ่นะคะหรือที่ประเทศไต้หวันนะคะเขาก็จะพูดภาษาถิ่นใต้ศัพท์คำเดียวกับที่คนภูเก็ตใช้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองฟังกันดูนะคะ เผื่อใครชอบนะคะแล้วก็จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆก็ลองดูได้ค่ะไม่เสียหายนะคะโดยวันนี้นะคะแจนจะมาเริ่มสอนคำศัพท์ในหมวดอาหารเช้าค่ะเป็นอาหารเช้าที่ชาวภูเก็ตนะคะนิยมทานมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวภูเก็ตเนี่ยนิยมกินอะไรเป็นอาหารเช้ากันบ้างนะคะและภาษาภูเก็ตเนี่ยพูดว่ายังไงบ้างค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคำแรกนะคะคำว่ากาแฟค่ะกาแฟในภาษาภูเก็ตก็คือคำว่าโกปีโกปีนะคะกาแฟ อ่ะมีกาแฟแล้วคนภูเก็ตก็นิยมกินชาค่ะชาแบบจีนนะคะภาษาภูเก็ตเรียกว่า เต๋ เต๋ก็คือชาแบบจีนนะคะต่อไปถ้าเป็นชาแบบไทยนะคะอย่างพวกชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะภาษาภูเก็ตก็จะเรียกว่าเซล่องเซล่องนะคะก็จะเป็นชาแบบไทยทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะกินกาแฟชาที่ใส่นมนะคะ เราก็จะมีคำศัพท์คำว่านมเพิ่มเข้ามานะคะ ภาษาภูเก็ตนะคะคำว่านมก็คือคำว่าเล้งหรืออูเล้งนะคะ กาแฟใส่นมก็คือ โกปีเล้งโกปีเล้งนะคะ หรือเล้งโกปีได้ทั้งนั้นนะคะ ชาจีนใส่นมก็คือเล้งเต๋ เล้งเต๋นะคะ ชาจีนใส่นมอย่างเช่น ประเภทชานมไข่มุกนะคะ จะเรียกว่าจิงจูเล้งเต๋ จิงจูเล้งเต๋ จิงจูแปลว่าไข่มุก เล้งนม เต๋ชา จิงจูเล้งเต๋ชานมไข่มุก ต่อไปชาไทยนะคะที่ใส่นมอย่างเช่นชาเย็นนะคะ ก็จะเรียกว่าเซลองอูเล้งเซลองอูเล้งนะคะ เซลองก็คือชาแบบไทย อูเล้งก็คือนม เซลองอูเล้งก็คือชาไทยที่ใส่นมหรือชาเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารเช้าที่ชาวภูเก็ตนิยมทาน ต่อมาก็คือเสี่ยวโบย เสี่ยวโบยนะคะ ก็คือขนมจีบนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือคำว่า จากโก้ย จากโก้ยนะคะ จาก็คือทอด โก้ยก็คือแป้งนะคะ แป้งที่เอามาทอดนั่นก็คือปาท่องโก๋ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะก็คือโจ๊กนะคะ โจ๊กภาษาภูเก็ตเรียกว่าหม่อย หม่อยนะคะ แปลว่าโจ๊กนะคะ ต่อไปอาหารเช้าที่ชาวภูเก็ตนิยมทานอีกก็คือมีปาท่องโก๋แล้วก็ต้องมีน้ำเต้าหู้เนาะ น้ำเต้าหู้ภาษาภูเก็ตเรียกว่าเต่าเล้ง เต่าเล้ง เต่าก็คือถั่ว เล้งก็คือนม นะคะ นมถั่วก็คือน้ำเต้าหู้ เต่าเล้งนะคะ ต่อไปอาหารเช้าที่ชาวภูเก็ตนิยมทานอีกก็คือลอตี ลอตี นั่นก็คือคำว่าโรตีนั่นเองค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ ที่เป็นอาหารเช้าที่เชื่อว่าชาวภูเก็ตหลายๆคนนิยมทานนะคะ นั่นก็คือซาลาเปานั่นเองค่ะ ซาลาเปาเรียกเป็นภาษาภูเก็ตว่านุ่มเปา นุ่มเปานะคะ นมก็คือย่อมาจากคำว่าขนม เปาย่อมาจากภาษาจีนคำว่าเป้าจือที่แปลว่าซาลาเปานะคะ นมเปาจึงแปลว่าซาลาเปาในภาษาภูเก็ตค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นหมวดหมู่อาหารเช้าที่ชาวภูเก็ตนิยมทานนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากจะเอาไปลองพูดที่ภูเก็ตนะคะ ก็เอาไปลองกันได้นะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะเจนก็จะมาสอนพูดคำศัพท์ภาษาถิ่นใต้แบบชาวภูเก็ตให้ฟังกันอีกนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าเจนจะมาสอนพูดในหมวดหมู่อะไรสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมวิดีโอของแจนนะคะกัมเซีย